จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยของมอร์ตี้ที่จะชดใช้บาปในการฆ่างูเพียงตัวเดียวกลับส่งผลให้เกิดสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซะงั้นและเกิดการสูญเสียใหญ่หลวงที่คร่าชีวิตประชากรไปกว่า 17,000 ล้านชีวิตงานเข้าสิครับแบบนี้เรื่องจะจบลงยังไงนะไปหาคำตอบกันได้ใน Rick and Morty Season 4 EP ที่ 5 ครับ และก็เหมือนเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา Tooney Tunes ก็ฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยาก donate ก็ทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ระหว่างที่สองคู่หูริกกับมอร์ตี้เตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัย เขาก็หยุดคุยกับเจอรี่ที่ติดไฟคริสต์มาสอยู่บนหลังคาแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเบธเนี่ยมอบหมายให้มอร์ตี้คอยดูพ่อด้วย อย่าให้เจอรี่ตายนะ คือแบบคนเรามันจะตายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ และพอพูดไม่ทันขาดคำเจอรี่มันก็พลัดตกลงมาจากบันไดทันทีเลย กูเชื่อแล้วแต่ยังดีที่ริกใช้ปืนรังสีช่วยเอาไว้ได้ทัน ซึ่งไอ้ปืนเนี่ยมันจะทำให้อะตอมในตัวของเจอรี่เบาบางกว่าอากาศ ก่อนจะยิงไปที่รองเท้าเพื่อปรับให้อะตอมในรองเท้าหนักกว่าอากาศเล็กน้อย ทำให้ตอนนี้เจอรี่อยู่ในสถานะที่ลอยในอากาศได้ตราบเท่าที่ใส่รองเท้าอยู่ งานนี้ก็เสร็จโจรสิครับ มันต้องคิดจะทำอะไรบ้าๆบอๆสไตล์เจอรี่อย่างแน่นอน แต่เงื่อนไขของรองเท้าลอยได้เนี่ยก็คือมันจะมีฤทธิ์อยู่ที่ 10 ชั่วโมงเท่านั้น ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าต้องมีเรื่องปวดหัวอีกแน่ๆ หลังจากที่ริกกับมอร์ตี้ออกมาผจญภัยในอากาศได้แป๊บหนึ่งอยู่ๆยางของยาน Space Cruiser ก็ดันมาแตกเฉยเลย ใช่ครับ ขนาดเป็นยานมันก็มียางแตกซะงั้น ริกก็เลยต้องออกไปซ่อมแป๊บหนึ่ง แต่กำชับหนักแน่นว่าไม่ให้มอร์ตี้ออกมาเด็ดขาดนะ เพราะมันอันตราย ถ้าไม่อยากเน่าตายคาอวกาศเนี่ยแต่มีเหรอที่มันจะเชื่อ มอร์ตี้ใส่ชุดอวกาศแล้วตามออกมาทันที ขณะที่ตาหลานเถียงกันอยู่นั่นเอง งูอวกาศจากไหนก็ไม่รู้ก็ปลีเข้ามากัดที่ขาของมอร์ตี้พอดีก่อนที่เขาจะทุบมันจนตาย ชิบหายแล้ว ตาเตือนแล้วทำไมไม่ฟังวะ ในอวกาศมันมีทุกอย่างที่แกคาดไม่ถึงนั่นแหละ รวมถึงงูอวกาศด้วย ริกตัดสินใจเก็บเจ้างูนั่นมาด้วย แล้วบึ่งไปที่ดาวของงูอวกาศทันที เพื่อวิเคราะห์วัฒนธรรมการใช้ชีวิตของพวกมัน จะได้เอามาสกัดเป็นยาถอนพิษได้ โดยมีเจ้าเด็กดื้อมอร์ตี้นั่งจะเป็นตายอยู่ข้างๆ และสิ่งที่ทำให้ริกตกใจก็คือเจ้างูอวกาศพวกนี้มันมีดาวของมันที่เต็มไปด้วยเหล่าประชากรงูกว่า 19,000 ล้านชีวิต ที่ตอนนี้ดันกำลังมีสงครามโลกจากปัญหาเหยียดสีผิวอีกต่างหาก โอ้ยงูก็ยังเหยียดผิวกันได้นะ แล้วในที่สุดริกก็สกัดยาต้านพิษให้กับมอร์ตี้ได้สำเร็จ ตอนนี้เขากลับมาปกติแล้ว และก็นั่งฟังเพลงแจ๊สงูกันอยู่พักนึงก่อนจะขับออกไป แต่ทว่าในใจของมอร์ตี้คนดีคนเดิมเนี่ยกลับคิดว่าเขาไม่อาจเพิกเฉยต่อความหวังของเหล่างูอวกาศได้ แถมเขายังเพิ่งฆ่างูหนึ่งเดียวที่ออกมาสำรวจนอกโลกของงูอีกต่างหาก แต่ริกบอกว่าสปีชีส์ของงูบนดาวดวงนี้เนี่ยมันไปได้ไม่ไกลหรอก เดี๋ยวมันก็สูญพันธุ์ไปเอง งานนี้เสียงก็เลยแตกออกไปสองฝั่งว่าตกลงเราจะช่วยงูหรือจะปล่อยให้ดาวพวกมันแตกไปกันดีนะ แต่กลับมาที่บนโลก เจอรี่ที่กำลัง happy กับ item ที่ริกสร้างให้ อย่างรองเท้าเดินบนอากาศก็ดันเปรี้ยวไปพูดจากวนตีนเหยียดผิวใส่นักบาส street แถวนั้นจนเกือบจะโดนกระทืบ แต่เขาก็พยายามผูกมิตรด้วยการ dunk โชว์แต่ดันพลาดท่าทำรองเท้าหลุด ตัวเองก็เลยลอยไปบนฟ้าจนสุดลูกหูลูกตา เอาล่ะได้เวลางานเข้ากันอีกครั้งแล้วสินะครับส่วนทางด้านริกกับมอร์ตี้ตอนนี้เขากลับมาถึงบ้านและแต่มอร์ตี้ยังคงรู้สึกผิดที่เผลอฆ่างูอวกาศไปและโทษตัวเองซ้ำๆต่อหายนะที่เกิดขึ้นบนดาวดวงนั้นเขาก็เลยตัดสินใจเข้าไปในร้านขายงูเพื่อชดเชยบาปที่เขาสร้างไว้โดยการซื้องูตัวใหม่มาแทนที่แล้วตั้งชื่อว่าสลิปปี้พร้อมกับจับมันมาวาดให้ลายเหมือนกับงูอวกาศที่ตายไปแบบเป๊ะๆแล้วก็จับใส่ชุดนั้นเหมือนกับว่ามันเป็นงูตัวเดียวกันเลยก่อนจะขโมยกุญแจ Space Cruiser มาเพื่อหวังจะเอาสลิปปี้ไปแทนที่งูอวกาศที่ตายไปเป็นการชดใช้ความผิดณดาวของงูมอร์ตี้ขับยานมาถึงที่นี่แล้วก็โยนเจ้าสลิปปี้ออกไปนอกยานเป็นการจบภารกิจของเขาเรียบร้อยแล้วแต่หารู้ไหมว่าการเอาสลิปปี้งูจากโลกมาปล่อยที่ดาวของงูแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดหายนะในโลกใบนี้อย่างใหญ่หลวงเลยล่ะครับการมาของสลิปปี้งูที่เปลี่ยนเป็นงูต่างดาวบนโลกนี้สร้างความแตกตื่นให้กับประชากรงูอย่างมากเหล่านักวิทยาศาสตร์นักวิชาการนักการเมืองชื่อดังนักข่าวรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารอีกเพียบต่างมึนงงกับภาษาที่แปลกประหลาดของสลิปปี้งูจากโลกผู้นี้แถมยังไม่รู้ที่มาอีกด้วยทำให้สลิปปี้กลายเป็นที่จับตามองของงูบนดาวดวงนี้ในชั่วข้ามคืนแต่ทว่าแสงสว่างก็มาถึงเมื่อมีนักวิชาการคนหนึ่งสามารถแกะรหัสภาษางูที่สลิปปี้พยายามสื่อสารได้สำเร็จเขาจึงถูกเชิญตัวมาที่ Snake Pentagon เพื่อแปลภาษางูของมันให้ทุกตัวฟังแต่แทนที่มันจะคุยกันเฉยๆความเข้าอกเข้าใจกันก่อให้เกิดเป็นความรักระหว่างงูจากต่างโลกซะงั้นสลิปปี้กับศาสตราจารย์งูกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันแล้วเริ่มบึมบัมกันอย่างเมามันจนเสียงซ่าๆของงูดังลั่นออกไปข้างนอกทำให้เหล่าผู้คุมต่างสยิวไปตามๆกันเลยแหละเวรแล้วนี่เองไปคุยกันอีท่าไหนวะเนี่ยแต่กลับมาที่โลกระหว่างที่ตาหลานเล่นบอร์ดเกมกันอยู่เบสก็เดินมาถามไถ่ว่าเจอรี่เป็นยังไงบ้างริกบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกพอริกใช้ปืนเปลี่ยนอะตอมทำให้เจอรี่เบากว่าอากาศแล้วเพราะงั้นเจอรี่จะไม่ตกลงมาตายอย่างแน่นอนถ้าไม่หมดเวลาก่อนนะแต่เบสก็แบบแปลว่าถ้ามันหมดเวลาเจอรี่ก็จะร่วงลงมาตายอย่างนั้นดิแต่ใครมันจะบ้าทำรองเท้าหลุดแล้วปล่อยให้ตัวเองลอยแล้วตกลงมาตายกันล่ะไม่มีหรอกและทันทีที่พูดจบทุกคนก็หันมามองหน้ากันอย่างพร้อมเพรียงชิบหายแล้วคนโง่แบบนั้นมันมีแค่ไอ้เจอรี่คนเดียวนี่หว่าและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆด้วยครับตอนนี้เจอรี่กำลังลอยเคว้งอยู่ในอากาศคือถ้าไม่มีกางเกงที่กักเก็บน้ำฝนไว้ถ่วงน้ำหนักแล้วก็ป่านนี้เจอรี่มันน่าจะลอยไปตายนอกอวกาศเรียบร้อยแล้วล่ะซึ่งระหว่างที่กำลังเข้าตาจนเบสก็โทรมาหาเขาพอดีเพราะรู้ว่าเจอรี่มันน่าจะไม่รอดแน่ๆแหละแต่ด้วยความอีโก้เจอรี่เลยบอกว่าไม่เป็นไรตอนนี้เขาแค่ออกมาซื้อไฟเพิ่มเท่านั้นแหละริกที่ออกมาพร้อมเบสก็เลยรำคาญใช้รีโมทจากเรื่องคลิกหยุดเวลาของเบสเอาไว้แล้วขอเจรจากับเจอรี่ด้วยตัวเองแต่ไม่ว่าจะทำยังไงเจอรี่มันก็ไม่ยอมให้ริกช่วยสักทีแถมยังกวนตีนอีกด้วยว่าถ้าตัวเขารอดมาได้มันก็ไม่เกี่ยวกับริกแต่ถ้าเขาตายมันจะเป็นความผิดริกเต็มๆที่สร้างรองเท้าบ้านี่มาให้เขา แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า Merry Christmas ไอ้ตาแก่โง่แม่มันน่าโดนสักป้าบจริงๆนะกวนตีนเหลือเกิน ริกที่เอือมกับเจอรี่ก็เลยต้องใช้โปรแกรมสร้างร่างโคลนของไอ้บ้านั่นจากระยะไกล เชื่อมกับประสาทของเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นเจอรี่ เพื่อคุยกับเบธให้สบายใจว่าสามีของเธอน่ะสบายดี เพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะทำให้เบธเริ่มสบายใจขึ้นมาได้บ้างว่าเจอรี่จะปลอดภัย ทั้งที่สถานการณ์มันโคตรจะแย่สุดๆเลยล่ะเพราะกว่าเจอรี่จะลงมายืนพื้นได้เนี่ยก็แทบจะลากเลือดอยู่แล้วนะเขายังต้องแบกหินหนักๆตลอดทางเพื่อไม่ให้น้ำหนักตัวเบาเกินไปอีก แต่สุดท้ายมันก็โดนคนในบาร์แถวนั้นแกล้งเพราะหาว่าจะพกหินมาทะเลาะวิวาทจนถูกโยนลอยขึ้นไปบนฟ้าอีกครั้งโธ่จะสงสารมันดีไหมวะเนี่ย แต่กลับมาที่บ้าน มอร์ตี้ที่กำลังสาวหนอนเพลินๆ อยู่ๆ ก็มีงูไซบอร์กอย่างกับเทอร์มิเนเตอร์ย้อนเวลามาหวังจะกำจัดเขาซะงั้น แต่ก็ถูกงูอีกตัวที่ตามมายิงลูกซองใส่แบบเผาขนจนหน้าพัง มอร์ตี้เลยสบโอกาสวิ่งหนีออกมาหาริกที่ถึงบ้านพอดี แต่ก็มีงูอีกหลายตัวข้ามเวลามาหามอร์ตี้เพื่อกำจัดเขา ไม่งั้นเส้นเวลาของโลกงูจะแตกสลาย เพราะมอร์ตี้เคยไปสร้างความวุ่นวายเอาไว้ มอร์ตี้ก็งงว่าเขาทำผิดอะไรเนี่ย เขาแค่หวังดีจะเอางูที่มีชีวิตไปทิ้งไว้ในโลกของงูก็เท่านั้นเอง ถึงมันจะไม่ใช่ตัวเดิม แต่มันก็ทำให้ประชากรงูไม่ลดลงไปตั้งหนึ่งตัวเลยนะ ริกเลยจัดการอธิบายความผิดพลาดครั้งนี้ของมอร์ตี้แบบ non-stop จนมอร์ตี้หูชาไปเลยว่า เพราะแกเอางูจากต่างดาวไปปล่อยไงไอเด็กโง่ทำให้พวกมันรู้ว่ามีสิ่งอันตรายจากนอกโลกที่มันไม่สามารถคาดเดาได้ ประชากรงูก็เลยสามัคคีกันสร้างสุดยอดเทคโนโลยี เพื่อป้องกันภัยจากต่างดาวแทนที่จะเป็นการทำสงครามด้วยกันเอง ไม่งั้นพวกมันก็ตกไปอยู่ในยุคมืดเรียบร้อยแล้วล่ะโว้ยแต่เพราะแกมันก็เลยร่วมมือกันสร้างเครื่องมือย้อนเวลาเพื่อกลับมาฆ่าไอเด็กโง่อย่างแกที่ไม่ยอมปล่อยให้งูตัวเดียวตายไปไงล่ะเพราะงั้นคราวหน้าแกฟังตาบ้างบอกให้รอในยานก็คือรอในยานโว้ยคือถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับความวุ่นวายเนี่ยจะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยตั้งแต่แรก ถ้ามอร์ตี้เชื่อริกแล้วรอเงียบๆอยู่ในยานตอนที่ริกลงไปปะยางนั่นแหละเฮ้ยเชื่อแหละว่าชิบหายจริงๆว่ะและจากคำพูดของริกที่พูดถึงความเสียหายที่มอร์ตี้เอางูจากโลกไปปล่อยไว้บนดาวงูทำให้ในอนาคตเกิดสงครามระหว่างงูกับเครื่องจักรจริงๆ และสงครามนี้ฆ่าชีวิตงูไปกว่า 17,000 ล้านชีวิต แต่ท้ายที่สุดแล้ว พวกงูก็เป็นฝ่ายชนะเครื่องจักรเพราะมีเอเลี่ยนเด็กจากต่างโลกมาอยู่ฝ่ายงู ซึ่งก็คือมอร์ตี้ของเราที่อยู่ฝ่ายงูตั้งแต่แรกแล้วนั่นเอง ขณะที่โลกของงูณปัจจุบันริกกับมอร์ตี้ในชุดรบเต็มยศเดินฝ่าเหล่างูในสงครามของงู เพื่อไปยังใจกลางของสเน็กเน็ตที่ล้อมาจากสกายเน็ตในเรื่องคนเหล็ก มอร์ตี้เหลือบไปเห็นสลิปปี้ที่กำลังถูกงูหุ่นยนต์ที่เดินทางข้ามเวลามาหลายตัวขู่อยู่ แต่ก็ได้รับการคุ้มครองโดยงูที่เดินทางข้ามเวลามาจากอีกฝ่ายเหมือนกันทำให้ตอนนี้สลิปปี้กลายเป็นแหล่งศูนย์กลางของความขัดแย้งที่สามารถกำหนดชะตากรรมของโลกงูในอนาคตได้เลยละคือพูดง่ายๆนะครับมันมีประชากรอยู่2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งเข้าข้างมอร์ตี้เพราะท้ายที่สุดแล้วมอร์ตี้จะมาช่วยกอบกู้โลกของงูเอาไว้ แม้จะสูญเสียประชากรไปมากกว่า 17,000 ล้านชีวิตก็ตาม แต่อีกฝั่งหนึ่งยังเชื่อว่าถ้ามอร์ตี้มันไม่เอางูต่างดาวมาปล่อยให้ทุกคนตื่นตระหนกตั้งแต่แรกจนต้องสร้างเทคโนโลยีมากันภายนอกโลกแล้วเกิดเป็นสงครามหุ่นยนต์เนี่ยก็จะไม่เกิดการสูญเสียนะปล่อยให้กลไกของสงครามกำจัดคนอ่อนแอไปยังจะดีสักกว่าเลยก็เลยเกิดเป็นศึกของสองฝ่ายแบบที่เราเห็นนี่แหละครับโอ้ยซับซ้อนจริงๆเว้ยและในที่สุดริกกับมอร์ตี้ก็ฝ่าเข้ามาถึงใจกลางของ SnakNet ได้สำเร็จแต่ทว่าเจ้างูในโลกปัจจุบันมันยังสร้าง time machine ได้ไม่ถึงไหนเลยแถมริกก็ไม่รู้สูตรคิดเลขของงูด้วยสิแต่ทว่าก็มีริกกับมอร์ตี้จากอนาคตเดินเอาชุดงูปลอมกับสูตรคิดเลขมาให้ซะงั้นริกก็เลยต้องใช้แผน 2 ด้วยการย้อนเวลากลับไปโลกของงูในปี 1985 ณ โลกงูปี 1985 ริกเอาสูตรการสร้าง time machine มาวางทิ้งไว้ให้นักวิทยาศาสตร์งูเพื่อให้พวกมันเป็นคนสร้าง time machine แทนที่จะเป็นพวกริกสร้างทำให้เส้นเวลาปัจจุบันไม่มีตัวตนของพวกเขาในโลกของงูและปล่อยให้พวกมันหลงระเริงไปกับการเดินทางข้ามเวลากันไปมาจนสุดท้ายก็เกิดเอฟเฟกต์งูกินหางจนพวกมันถูกลบหายไปเองจากไทม์ไลน์และสูญพันธุ์ไปในที่สุดก่อนที่ทั้งคู่จะวาร์ปกลับมาเวลาปัจจุบันของตัวเองเพื่อจัดการกับเหล่างูที่ยังหลงเหลืออยู่บนโลกส่วนทางด้านของเจอรี่ตอนนี้กำลังลอยเคว้งอยู่บนท้องฟ้าก็ตัดสินใจถอดรองเท้าสองข้างออกโดยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับจนมันไปติดกับเครื่องบินและเอฟเฟกต์ที่หลงเหลือของการข้ามเวลาทำให้ยังมีหุ่นยนต์งูกู้ภัยอยู่บ้างแต่ก็ตามนั่นแหละมันคิดว่าหุ่นยนต์พวกนี้มาจากริกก็เลยถีบซะปลิวไปติดกับใบพัดเครื่องบินจนสุดท้ายเครื่องบินลำนั้นก็ตกลงมาระเบิดตูมผู้โดยสารตายทั้งลำเพราะเจอรี่คนเดียวแต่ตัวเองกระโดดลงมาเกาะต้นไม้ได้ทันเฉยโถอีเวนตอนนี้มึงทำชิบหายทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะซึ่งความวุ่นวายจากการข้ามเวลาของเหล่างูเนี่ยทำให้บ้านสมิธตอนนี้เต็มไปด้วยงูหุ่นยนต์มากมายที่ข้ามเวลากลับมาฆ่ามอร์ตี้แต่ริกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกตอนนี้เราจัดการทุกอย่างเรียบร้อยและเมื่อเอฟเฟกต์จากการที่ริกกับมอร์ตี้ทำให้ไทม์ไลน์เละเทะและปั่นป่วนมากพอที่เหลือก็แค่รอให้พวกตำรวจกันเวลาหรือ Time Cop มาจัดการก็เท่านั้นเองและคนที่ริกหมายถึงก็คือเชลิมี่แพนส์ไอตำรวจหนังไข่จากตอนแรกของซีซั่น2นั่นแหละครับไอเชี่ยเอ้ยล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ยงูเนี่ยนะใช้เครื่องข้ามเวลาได้ใครแม่งเล่นบ้าอะไรอีกแล้ววะเชลิมี่แพนส์ตำรวจเวลาจากมิติที่ 4 ก็เลยจัดการย้อนเวลากลับไปช่วงดึกดำบรรพ์ของงูเพื่อกำจัดงูตัวแรกที่ถือกำเนิดขึ้นบนโลกงูเพื่อเป็นการกำจัดเอฟเฟกต์งูกินหางไปในตัวและเมื่องูตัวแรกตายก็จะไม่มีการขยายเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นเผ่าพันธุ์งูก็จะไม่มีตัวตนบนจักรวาลทำให้เหล่างูในโลกปัจจุบันสลายหายไปทั้งหมดเป็นการจบ part ของโลกงูและแก้ปัญหาได้แบบริกๆนั่นแหละครับริกเตือนให้ทุกคนฟังว่าผลข้างเคียงจากการเดินทางข้ามเวลาเนี่ยมันร้ายแรงแบบนี้แหละเพราะงั้นทางที่ดีอ่ะอย่าไปเล่นกับเวลาจะดีกว่านะไม่งั้นปัญหาที่ตามมาอาจจะใหญ่กว่านี้อย่างแน่นอนแล้วมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่เจอรี่มาถึงพอดีซึ่งมาในสภาพที่แบบเกือบตายอะนะไม่แปลกที่เบสจะบอกให้มอร์ตี้ดูพ่อเอาไว้อย่าให้พ่อตายทุกคนที่เอือมกับเจอรี่ก็เลยเดินเข้าบ้านไปและยังไม่ทันไรเจอรี่แม่งก็ตกลงมาขาหักอีกเฮ้ยคนโง่นี่มันโง่จริงๆเลยเว้ยก่อนที่ตอนนี้จะจบลงด้วยคำสบถของริกกับมอร์ตี้จากอนาคตที่เข้ามาด่าพวกเขาว่าชอบหาแต่เรื่องทำให้ทั้งคู่งงว่าทำไมพวกนั้นต้องด่าด้วยแต่ก็ช่างไอ้พวกงี่เง่าพวกนั้นเถอะเราไปฉลองคริสต์มาสกันไอ้พวกเสียงเคร่งแล้วตอนนี้ก็จบลงแบบนี้แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ EP นี้ซับซ้อนโคตรๆเลยใช่ไหมครับ ถามจริงๆนะว่างงกันบ้างหรือเปล่า คือเราอ่ะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดนะ ถ้ามีตรงไหนพลาดประการใดขออภัยมาไว้ตรงนี้เลยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ทุกคนสามารถโดเนทให้พวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะ หรือแค่กดไลค์ให้พวกเราก็ดีใจสุดๆแล้วนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันตอนต่อไปนะครับ